ก็สวัสดีผู้ชมทางช่อง Kpump Channel กันอีกแล้วนะครับผม สำหรับที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เอาละครับมาพบกับแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับผมคณิตศาสตร์ ป .หก นะครับผมการหา หรมของจำนวนนับที่กำหนดให้ โดยการหาร หารนั่นก็คือการหารสั้นนะครับผม ตัวอย่างก็คือการหา หรมของอะไรครับผม สิบแปด และ ห้าสิบสี่ นะครับผม วิธีทำเราก็มาตั้งหารสั้นนะครับผม นำสามมาหารนะครับผม สาม หก สิบแปด สาม หนึ่ง สาม เหลือสิบสี่ เหลือ เหลือ เหลือยี่สิบสี่ สาม แปด ยี่สิบสี่ ก็จะเหลือ ทีนี้ก็นำหกมาหาร ก็ได้หกคูณหนึ่งเป็นหก หกคูณสามเป็นสิบแปดนะครับผม ดังนั้น หรมของสิบแปดและห้าสิบสี่ก็คือเอาตัวข้างหน้าครับมาคูณกันครับผม ตัวข้างหน้ามาคูณกันครับก็คือเลขสามกับเลข หกก็จะได้สิบแปดนะครับผม โอเคครับเรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยนะครับผม หา หรมของ สามสิบสี่และห้าสิบเอ็ดนะครับผม ก็วิธีทำเลยครับผม วิธีทำนะครับผม ตั้งหารนะครับผม สามสิบสี่ ห้าสิบเอ็ดนะครับผม เราจะนำอะไรมาหารครับผม แน่นอนครับว่ามันต้องเป็น สามนี่ไม่ได้ครับผม เราก็ดูแม่สิบเจ็ดครับผม สิบเจ็ดคูณสองเป็นสามสิบสี่ สิบเจ็ดคูณ สามเป็นห้าสิบเอ็ดนะครับผม ได้แล้วครับผม เราก็ตอบลงไปเลยครับ มันหมดแล้วครับ สองกับสามเป็นจำนวนเฉพาะแล้วมันหมดแล้ว หรม ของ สามสิบสี่ และ ห้าสิบเอ็ดคือ สิบเจ็ดครับผม ก็ตอบสิบเจ็ดครับ เพราะมันไม่มีตัวคูณด้วยครับ เอาแต่ตัวข้างหน้ามาครับ ตอบ สิบเจ็ดครับผม โอเคครับ มาดูข้อสองครับผม หา หรมของหกสิบและหนึ่งร้อยแปดนะครับ ก็ใส่วิธีทำ ตัวหนังสือจะสวยมากนะครับ อันนี้ปากกาวางมือไม่ได้นะครับผม เพราะมัน <laughs> แล้วก็ตั้งหารนะครับผมมา เชิบ อืม หกสิบ หนึ่งร้อยแปดครับผม ถ้าใครไม่รู้จริงๆก็ เอาสองมาหารได้ครับผม ไม่ เพราะสองมันหารจำนวนคู่ได้ ก็หมายถึงการแบ่งครึ่งนี่แหละครับผม ในครึ่งหนึ่งของ หกสิบคือสามสิบครับผม ครึ่งหนึ่งของหนึ่งร้อยก็คือห้าสิบ ครึ่งหนึ่งของแปดก็คือสี่ ก็คือห้าสิบสี่ครับผม นะครับหารด้วยสอง แน่นอนครับมันต้องมีต่อนะครับ อ่า เอาอะไรมาหารครับผม อยู่ในแม่อะไรครับ สามสิบอะไรนี่ อยู่ในแม่อะไรครับผม แม่หกครับผม หกห้าสามสิบ หกเก้าห้าสิบสี่ ห้ากับเก้าหมดหรือยังครับ มีอะไรมาหารลงตัวอีกไหม สองตัวนี้ลงตัวอีกไหมครับ นอกจากหนึ่งนี่ ไม่มีแล้วครับผม แสดงว่าสิ้นสุดเพียงเท่านี้ ปึ๊บ อ่า เขียนเลยครับ หอรอมอ ของ หกสิบ และ หนึ่งร้อยแปด คือ คืออะไรครับ อ่า คือตัวนี้ครับผม กับตัวนี้มาคูณกันนะครับผม ก็จะได้ สองคูณหกนะครับผม เท่ากับ สิบสองนะครับผม ต่อบตอบ สิบสองนะครับผม ทีนี้ ข้อสามครับผม หาหอรมอของ สิบห้า สี่สิบห้า และ เก้าสิบ นะครับผม ก็วิธีทำครับผม หาหอรมอนี่ต้องหารลงตัวทั้งสามตัวนะครับ ถ้าคอรนอนี่อย่างน้อยสองตัวขึ้นไปครับผม โอเคนะครับผม สิบห้า สี่สิบห้า เก้าสิบ นะครับผม เห็นไหมครับ มันลงท้ายด้วยเลขอะไรครับผม เลขพวกนี้ ลงท้ายด้วยเลขห้า ดังนั้นเรานำ <laughs> ห้ากับศูนย์ ดังนั้นเราเอาอะไรมาหารครับผม นำห้ามาหารนะครับผม จำไว้เลยนะครับผม ห้าคูณด้วยสิบห้าครับผม ห้า สามสิบห้า ห้า เก้า สี่สิบห้า ห้า หนึ่ง ห้า ห้า แปด สี่สิบ โอเคครับผม โอเคครับผม ทีนี้ เห็นครับ เหลือสาม เหลือเก้า เหลือสิบแปด นำอะไรมาหารมาลงตัวครับผม แน่นอนครับ มันต้องเป็นสามนะครับผม ใช่ไหมครับ สามคูณหนึ่งเป็นสาม สามคูณสามเป็นเก้า สามคูณหกเป็นสิบแปด หมดแล้วครับทีนี้ เพราะว่ามันเหลือหนึ่งตัวหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ นะ หมดแล้วครับทีนี้ เอา ปึ๊บ หมดแล้วครับผม ก็ตอบเลยครับผม หอ รอ มอ ของ สิบห้า สี่สิบห้า และ เก้าสิบ คือ อะไรครับ อะไรครับ อะไร คืออะไร ห้าคูณกันกับสามครับผม ห้าคูณสามเท่ากับสิบห้า ก็ตอบ สิบห้าครับผม เรียบร้อยครับ ข้อหนึ่งถึงข้อสาม เรามาดูกันข้อต่อไปครับผม ชึบ เอามันหมดหรือยังเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ดนะครับผม เรามาดูก่อนนะครับ อ่า มาดูข้อสี่ครับผม สี่วิธีทำ เริ่มกันเลยครับผม วิธีทำนะครับผม ตั้งหารสั้นเลยครับผม ของยี่สิบเอ็ด ห้าสิบหก เจ็ดสิบสอง แน่นอนครับ นำอะไรมาหารครับผม นำ มันอยู่ในแม่อะไรครับผม เราต้องสูตรคูณ อยู่ในแม่ เจ็ดครับ เก่งมากครับ สุดยอดครับผม เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ดแปด ห้าสิบหก เจ็ด อ้าว เวรกรรม ไม่ใช่ มันไม่ได้อยู่ในแม่เจ็ดดิ เอามันได้ไหมนี่ อยู่ในแม่ ยี่สิบเอ็ดนี่อยู่ในแม่ มีสาม มีเจ็ด นำสาม หนึ่ง สาม สาม ยี่สิบหก ไม่ได้ ตัวนี้ <coughs> ไม่มีนะครับผม มีอะไรที่มาหารลงตัวไหมครับผม ตัวนี้ ยี่สิบเอ็ด ก็มีแค่สามกับเจ็ด แค่นั้น เจ็ดสิบสองนี่มันเจ็ดในหารไม่ลงตัว สามก็หาร สามหารลงตัวอยู่ แต่ว่าสามหารตัวนี้ไม่ลงตัว ถ้าเป็นห้าสิบเจ็ดนี่จะลงตัว สามไม่ได้ เจ็ดก็ไม่ได้ แสดงว่ามันไม่มีครับผม ดังนั้นหรมของ ยี่สิบเอ็ด ห้าสิบหก เจ็ดสิบสอง คือหนึ่งนั่นแหละครับผม มันไม่มีครับผม ตอบหนึ่งนั่นแหละครับผม มันไม่มีจริงๆนะครับผม เป็นยี่สิบเอ็ดก็ไม่ได้ครับผม เป็นหรมนี้ต้องไม่เกินตัวที่น้อยที่สุดนะครับผม น้อยที่สุดคือยี่สิบเอ็ดครับ ไม่เกินตัวนั้น เกินตัวนี้นะครับผม สามตัวนี้ไม่มีหรมครับ เออ ไม่ ไม่ใช่ไม่มีหรม หรมคือหนึ่งครับผม สูงสุดของมันแล้วนี่ เพราะไม่มีอะไรที่มันนำมาหารตัวนี้ลงตัวเลย นอกจากหนึ่งตัวนี้นะครับผม อ่ามาดูข้อที่ห้านะครับผม สี่สิบเก้า วิธีทำ สี่สิบเก้า เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตัวนี้น่าจะหารลงตัวอยู่นะครับผม อยู่ในแม่อะไรครับผม แม่เจ็ดแน่นอนครับผม เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า เจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบ เจ็ดหนึ่งเจ็ด โอ้ เจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดสองสิบสี่ ยี่สิบสอง หมดหรือยังครับผม หมดแล้วครับผม อ่า เรานำอะไรมาหารเจ็ดกับสิบ ยี่สิบสองลงตัวมาครับ ไม่มีครับผม ก็ตอบเลยครับ หรมของ เจ็ด สิบ และยี่สิบสองคืออะไรครับผม คือ เจ็ด ตัวเดียวครับผม ตอบตอบ เจ็ดครับผม มันไม่มีอะไรมาหารพวกนี้ลงตัวอีกแล้วนี่ ไม่มีแล้วครับผม ก็ตอบเจ็ดเฉยๆครับผม โอเคนะครับผม มาดูข้อต่อมาครับผม หรมของหกสิบนะครับผม วิธีทำ หกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ถ้าลงท้ายด้วยศูนย์และห้า ให้นำอะไรมาหารครับผม ห้า สุดยอดครับผม ห้าสิบสองเป็นหกสิบ อ่า ห้ายี่สิบสี่เป็นร้อยยี่สิบ นะ ห้าสอง เจ็ด โอเคครับผม ทีนี้นำอะไรมาหารสิบสอง ยี่สิบสี่และ ยี่สิบเจ็ดลงตัวครับมีไหมครับผม มีนะครับคือคือแม่ สามนั่นเองครับสามคูณอะไรได้สิบสองครับผมสามคูณสี่ สามคูณอะไรได้ยี่สิบ สี่ครับผมสามคูณแปดยี่สิบเจ็ดก็สามคูณเก้าหมดหรือยังครับผม หมดแล้วนะครับผม หมดแล้ว เราก็ตอบเลยครับหอทม ของ หกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ สอง และ อะไรครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้าคออือ คือ ห้า ห้าคูณกับสามครับผม ห้าคูณ สามเท่ากับสิบห้านะครับ ตอบ ตอบสิบห้านะครับผม สิบห้านี่คือ จำนวนที่มากที่สุดนะครับผมที่นำมาหาร หกสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบห้าลงตัวจำนวนที่มากที่สุดคือหอรมอนะครับผม ที่นำมาหาร สามจำนวนนี้ลงตัวเขาเรียกว่าหอรมอ โอเคนะครับผมข้อที่เจ็ดมาเริ่มกันเลยครับวิธีทำ ของตัวหนังสือตัวเขียนนะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับผม โอเคครับผมสี่สิบห้า หกสิบสาม ร้อยสิบเจ็ดนะครับผม แน่นอนครับมันอยู่ในแม่อะไรครับนี่ แม่เก้าครับผม <coughs> แม่เก้า เก้าเท่าไหร่ได้สี่สิบห้าเก้าห้าสิบห้าเก้าเท่าไหร่ได้หกสิบสามเก้าเจ็ดหกสิบสาม เก้าเท่าไหร่ได้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดสิบเจ็ดโอ้ยลิ้นรัวแล้วปะเนี่ย เก้าหนึ่งเก้า เก้าสามยี่สิบเจ็ด งงไหมครับผม มาได้ยังไงนะครับผม เก้าหนึ่งเก้าก็ลบออกสิบเอ็ดใช่ไหมครับผม เก้าหนึ่งเก้าลบออกสิบเอ็ดก็จะเหลือสองก็จะกลายเป็นยี่สิบสองเจ็ด หรือยี่สิบเจ็ดนะครับผม เก้าคูณสามก็ได้ยี่สิบเจ็ดก็ลงตัวพอดีครับผมเหมือนเราหัน หันยาวนั่นแหละครับผมแต่เราคิดในใจนะครับผม หมดแล้วครับก็ตอบตอบ พวกนี้นี่มีมีอะไรที่นำมาหารลงตัวทั้งสามตัวไหมครับผม มีไหมไม่มีครับเพราะมันเป็นจำนวนเฉพาะแล้วครับผม โอ้ไม่ใช่ครับผมจำนวนเฉพาะไปแล้ว ตอบลงไปเลยครับผมหรม หม ของ สี่สิบห้า หกสิบสาม และ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คออือคือ มีตัวเดียวคือเก้าครับอุ้ย เก้าครับผม ตอบตอบเก้าคือคือจำนวนมากที่สุดแล้วครับที่นำมาหารพวกนี้ลงตัว เก้าครับผม อืมสวยงามอลังการครับผม อ้าวฟังจนจบคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสวัสดีครับ